วิมาแล้ว
เยาวะที่ถูกต้อง
อุ้ย เออเลิศ
อุ้ย
เยาวราชเวอร์
แหวนและต่างหูคือ
เป็นพังมากเลย
ก็คือนะอุ้ยกวนอิมพันมือ
เจ้าแม่เหรอ
เจ้าแม่เวอร์
แรงมากปัง
เออ
ชุดเยาวราช
เลิศ
เลิศว่ะ
ปัง
โอ้โหร้านทองปะนะห้างทองเซอร์ห่วย
ถูกต้อง
อุ้ยต้มหูสวย
นี่อุ้ย
อู้
อุ้ยขนลุก
นี่ชอบชุดนี้ว่ะ ชุดนี้สวย
อุ้ยขนลุกเวอร์
มันเลิศมากๆอ่ะแบบ
อุ้ยแล้วแต่งหน้าอ่ะ
contrast สุดๆดำแล้วมาขาวจ้ะ
จริง ขนลุกเอาดีๆ
แล้วใช้คนกี่คนกี่พันคน
อุ้ยแต่งหน้าโคตรเยอะเลย
ว้
แรงม
เอ้ยชุดดาว
าวสตาร์เวอร์
าก
อู้ท่อนนี้ดี
เออ อุ๊ย
เชียโคตร
CG ก็มา
ถูกต้อง
อุ๊ย
อุ้ยผ่าน
ถูกถูก
ทิฟฟานี่ปะ LGBT เลิศ
อุ้ยชุดสวยนะ
สวยมากสวยมาก
นี่
โลก็สวยนะ
เออ
location ก็สวยนะ
โอ้ยโอ้ย
ถูก
นี่ชอบชอบ
นี่
อันนี้สวยมาก
ชอบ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 
อุ้ย
อุ้ยเป็นคือ AI คือเล่นเล่นเล่น
สวยมาก สวยว่ะ
อุ้ยเลิศมาก
เล่นเล่นเลย
ก็จริงถ้ามีหน้าเราอยู่ในนั้นเนาะ
ว้ายกี่พันคน
แยกล่างเวอร์
อุ้ย
ตัวแม่เวอร์
ถูก
นี่
แล้วหุ่นอะ ต้องซ้อมแล้วปะ
โอ้โคตรสวยเออ
คือเลิศต้องซ้อมต้องเต้นนะ
ท่าเนี่ย
โอ้โห
เสื้อดาวอะพี่จอร์ด
โคตรเลิศ
เสื้อดาวมาต้องมานะ
เสื้อดาวต้องมานะ
โอ
ก็ต้องมาแล้ว
เออ
้ไซเบอร์พัง
โอเว่นหยุดยกล้อนะคะ
หู
เวอร์
สุดๆ AI แบบเลิศเหมือนในเกมอ่ะ
ว้ายผมยาวสวยเวอร์
แล้วถ้าโอเว่นขับรถยกล้อมาทำงานทำไง
จบ
นี่
ถูก
อุ้ย
ผมยาวสวยเวอร์
อุ้ย
ดูมือ
โคตรปัง
หนูชอบฉากนี้มาก
เนี่ยลิซ่ามีสองคน
ปึ้งว
เลิศมา
สวยเนาะ
ูบ
ก
ฉากนี้สวยมาก
ปึ๊กปึ๊กปึ๊กหมุนเตะค่ะแอล
สวยว่ะ ต้องไปซื้อวิกผมดำยาวแล้ว
โอ้ยเออ
อุ้ยชุดเลิศอ่ะ
อุ้ย
ว้าย
คือเท่มาก
คือเกินจาก teaser ไปเยอะสุดๆอะ
โอเป๊ะเวอร์
ชอบชุดเนี้ย
อุ้ย
สวยแบบไม่ฟุกสวยแบบ
ชุดนี้เลิศ
ตั้งใจเลยอะ น
อุ้ยอันนี้
เชี่ยสวย
ี่อันเนี้ย
สวย
สัส
อยากใส่มาทำงานอะ
อุ้ยหมุน
ต้องมีอุ้ย
อัน
คอ
อุ้ยอุ้ย
นี้ดีอันนี้ดี
หมุนคอดิเซอร์หมุน
เออ
เออ
เลิศเลิศเกิน
คอ
feel ย้อนกลับเหรอใช่ปะเลิศเนาะ เอาจบแล้ว
อู้
อ๋อ
อย่าว่า
จบแล้ว
อุ้ยจบเร็วมาก
ยลิซ่าสารังเฮ
เขียนทีอ่ะ
กี่นาทีอ่ะ
รักมาก
2นาทีเหรอ
โฆษณา ไม่สอง
อุ้ยแรงมาก
เร็วมาก
20 นาที